นี่มาหาตุ่นกับพรานเนตร มาหาห่างตุ่น ไปกับพรานเนตร หมูป่ากับพ่อกับบ่อยยิง มาห่างตุ่นตัวไปนี่ ไปเบิ่งกัน สิมานบ่ตุ่นก็ได้ ขึ้นมาแล้ว เมื่อย มากับพรานเนตรที่เขาละ เมื่อนี้คือสิพาพาลงป่าดอกผู้ทรง มาหาห่างตุ่นในป่ายาง อย่าตุ่นมัน กัดหักยางเบิ่นเพิ่นให้มาห่างออกให้ มากับพรานเนตร ไปเบิ่งกันสิมานบ่ ไปเบิ่งกันเลย บรรยากาศพาห่างตุ่น บุยหมาบ่ บุยหมาบ่ พานเนตรพายางหลงทาง
ไม่กูบ่รู้นี่ย่างบ่ถือทางนี่น่ะ ทางเขามันกดนะ
หมายไว้บ่
บ่ได้หมายแต่ว่า
อุ้ยมันหาไงดอก
บ่แม่น นี่แม่นี่ทางย่างขึ้นเขาทุกก็เคยไป
เอ้ย
โอ้พ่อพาเขาแล้ว
มันอยู่ติดกับทางเลยน้ำบะน่ะบะที่เขาเกตทาง
ติด ติดติดหนทาง
อืม
มันติดกับทางยาวขึ้นไปเบิดมีแต่ขวย
ข่อยทางอยู่หั่นน่ะผู้เดียวข่อยบ่ทันแล้ว
อืม
อัน
ขวยมันยาวอันละ
เออ
มัน จักตัวหลักคนหนึ่ง
อยู่ข้างทางน่ะจะเบิ่งเอา
บ่รู้ เดี๋ยวก็รู้
เขารู้ว่าสามสิบขวยก็มีตัวเดียวแหละพะนะ
อืม ไปเบิ่งก่อน
ตัวเดียว มันดึงอันฮอดต้นยางไม่ไหม้มาหมู่บ้าน
เออ โอ้มองไปห่างต้นแม่ว่าจะบ่ขึ้นเขาก็ได้ขึ้นเนาะบัดนี้ สันติลีคือเขา ว่าจะบ่ขึ้นเขาก็ได้ โอ้ฝนมาแล้วสิห่างบ่ตุนไป เมื่อคือเลยฝน ได้ห่างบ่เนาะบัดนี้เนาะ เฮ้ย นี่บ่
มึงเด้อ แม่นบ่
แม่นอยู่คนเด้อ หวยตุน
อ๋อมันมากลุ่มเด้อ
หากินตุนเลยบัดนี้
อืม
หาหมูบ่หวาน
หาหาหมูเห็นแตะห้อยเนาะ
เออ
ตุนเห็นหูมันบ่เปียง
หวยตุนตัวใหญ่อยู่นี่
ใหญ่อยู่แต่หูมันบ่ทันเห็น
จะกล้วยปะ
เดี๋ยว
กล้วยเดี๋ยวบ่ไกลดอก
เหยียบมีด โอ้ยสิหายาก
เมื่อย ไว้ไงอยู่หัวตุน
โอ้พอแล้ว
พอยัง
พอแล้ว
คนไล่เบรก
คนเดี๋ยวหอดยางเขาละ เขาใส่กันยังไงใส่ในบัตร
ฝนก็ตกบนขาวลากอากลากคน ได้ห่างวะ
อยากรู้ว่าเขาใส่กันยังไงในบัตร
เออกวาดโดดให้มันล้มกลับ ใส่เบิ่งดอก
นะ
เลิกเลยกลับว่าลงกลับเอากลับวางเบิ่ง งะเบิ่งมันลั่นบ่ ถ้าผักใหม่ก็นำ ที่ห่างต้น วันนี้ก็ใบตองปก ใบตองปกไว้ ตองปกแล้วก็ดินถมไว้ ใส่ดินถม เดี๋ยวค่อยมายาม ประมาณสองชั่วโมง มายามเบิ่ง เรียบร้อยหนึ่งหลัง ไปเบิ่งกัน ห่างอะไรหลัง หมดแล้ว หลังที่สอง หลังที่สอง ไปทาเบิ่งกันว่าสิมานบ่ น้องให้ก้นหูตุนกับพอดแต่หูเสีย หูตุนแล้วพ่อพอดแต่หูเสีย
ขอดูเสียเลย
สามหูแล้ว
ได้
ก้นหูใดก็บ่พอหูตุน พอดแต่หูเสีย
เด้อ
เอาอีกดู ไว้ที่สี่ พ่อหูเสียบ่ ฝนก็สิมา ฝนขาวลากคน ฝนก็สิยำหัวหัวแต่ห่างได้สองหลัง หลังที่สามก็สิห่างบ่ได้
หางูเด้อพ่อ
แยมเสียเด้อ ง่วน หูที่สี่แล้ว
หาว่าพ่อเสียด้วย
พ่อหูเสียว่าแต่ยันพ่อหูมีแล้ว
ไปหมดอีกต่างหาก
มันสิมาบ่กวยหมด
เข้ามาแล้ว
พ่อว่า
บ่ พ่อ
พ่อแต่หูเสียติ บ่หูตุน เบิ่งตัวตุนเป็นใด พ่อแต่หูเสียบ่หูตุน
เดี๋ยวพ่อ
บรรยากาศ ดีคักห่างต้น
หน่วยครับคนคน คนภาคอะไรนะ
พุ่นอยู่ตีนเขา ภูเขาสูงลิ่ว ฝนก็ตก หำหัว พอแต่หูเสียหูใดก็ได้ บ่พอหูตุน ยอดไฟ อยู่เทิงเขาอย่างไร ขนาดอยู่ในไร่ก็ยังยอดส่ำนี้ หวาย เห็นไปกินว่า ลูกน้องก็คนได้แต่หูเสีย บ่ได้หูต้นจักหู หูใดก็มีแต่หูเสีย
ต้นบ่พอพอต้องเสีย
คนควยใดก็พ้อหูเสียพ้อหูตุนเสีย มันสิบ่ขึ้นเขาดอกให้ได้ขึ้นพุ่น ขึ้นมาสูงแล้ว เริ่มเป่าปากแล้ว
น้องสวนผักเลย
ขึ้นมาสูงแล้ว เมื่อยแล้ว พอหูตุนแค่สองหูหนึ่งนอกนั้นเป็นหูเสียเบิด พานเนตร พานหนึ่งวุ
อ๋อผ่านเนาะ
พานหูเสีย
ผ่านเคียง
มา พอเห็ดปวกแล้วบัดนี้
ปากนี้ดี
เห็ดปวกกำลังเกิด นี่ แล้วกันนะพ่อ มาหาตุนมาพ่อ พานเห็ดปวกดอกบ่แม่นพาน ตุนดอก เห็ดปวกกำลังออก นั่น ตั้งกงโอเคอยู่ เส เส โอ้หลายหลายหลาย อ๊าดเป็นหมู่เลย เดี๋ยวเดี๋ยว อ๊าดเป็นตาบุดอะ มีแต่เห็ดปวกเลย แม่มันเนี่ยพอเห็ดปวกแล้ว
เหยียบที่
พานเนตรเลย พูดอ่ะ กำลังเป็นจุ่มอยู่ เต็มเลย กำลังเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่เห็ดปวก
ยามเจ้า
เพีย พูดอ่ะขาวกลัก เห็นบ่ บ่มีแนวใส่จำบัดเลย
ยามนี้
ยามใส่ได้บ่บ่มุนบ่
มุน
อ๊าดตั้งโจโกเจเกเลย บ่ยินเดี๋ยวนี้ของ คุณ นี่เห็ดปวกนั่นเลย เต็มป่าเลย เห็นไหนว่าสิเอาได้
โอ้ยามนี่ไอ้เหี้ย
นั่งซบเมียก่อน พ้อเห็ดปวกแล้ว ยกเลิกภารกิจห่างตุ่น ห่างได้สองหลัง
ไม่เอา
เก็บเห็ดปวกแล้วบัดนี้
มันจะลอกแล้ว
เก็บเห็ดปวกตัวได้ยกเก็บยามหนึ่ง
พูด นี่ อย่างนี้
สิหาเบิ่งอีกอยู่ นั่งซบเมียก่อนก่อนสิเก็บ บ่ฟ้าวดอก มาสองคนกับพรานเนตร
อันนี้ตัวเนาะ
แท้มันนายพรานเห็ดปวกบ่แม่นพรานอั่น หมูป่า พาไป หมูป่าก็ แล่นตำหมูป่าซื่อ
ถ้าติดตัวอยู่ก็ได้
อืม แท้พรานเห็ดปวก
ต้องเรียนแบบคือมาแล้ว
ให้ลูกน้องเก็บผู้เดียว นั่งเป็นกำลังใจ มาหาตุ่นมาพ้อเห็ดปวก พรานเห็ดปวกบ่แม่นพรานหมูป่า หาหมูป่าก็ตำแต่หมูป่า บ่ได้ยิงเที่ย พ้อเห็ดปวกถืกตีนก็บ่แล่น พู้นกำลังเกิด ในป่า อย่างหลายเลย สิได้อยู่จักยามหนึ่ง คันผู้ปากเป็นฟ้า
ขิงแม่งก็ได้ขิงเนี่ย
อืม
ขิงก็กินขิง
ก็อยู่มานำพรานเนตรพรานเห็ดปวก บนเข้ามาแต่พ้อหลายดินพึ่งอยู่ พู้นน่ะ ดินพึ่งอยู่แต่หม่นเข้ามาแต่พ้อหลายเห็ดปวกก็ได้ ป๊าด หลายแท้ พู้นน่ะอยู่พู้นก็พ้อง ป๊าด เต็มเลย มีแต่เห็ดปวก มาทางพี้ก็พ้อพู้นน่ะ พี้ก็หลายคัก หม้องใดพู้นน่ะ มีแต่เห็ดปวก ป๊าด พู้น จุ่มอยู่ มีอย่างเดียว พู้นน่ะ เต็มป่าอยู่ เอาเบิดน้อบาดเนาะ ทางพู้นละก็เต็มอยู่พู้น ขาวอักลากดินพึ่งเลย เก็บแล้วน้อพู้นซุมหนึ่งสิแล่นออกป่าแล้วเห็ดก็ได้ อยู่ขอบป่าพู้น อย่างหลายเลย แล่นออกป่าแล้วเห็ด ทางนี้ก็ป่อง พู้น มีแต่เห็ดปวก เก็บแล้วลูกน้องเก็บผู้เดียว พู้น ลูกน้องเก็บผู้เดียวลูกพี่เก็บบ่เป็นลูกน้องไล่หนี พุ่นอยู่ใต้เงาไม้พุ่น ใต้ เงาเงาไม้ไปอย่างหลายเลยพุ่น เป็นหมู่เป็นหมู่อยู่ ป๊าด แม่นเบิดเลยในป่านี่ แต่เก็บบ่เป็น มีแต่ลูกน้องเก็บ ปล่อยเก็บไป ย่างเก็บอย่างเดียวเลย คนเก็บเห็ด ลูกพี่นั่งเบิ่งตั่ว ลูกน้องเก็บผู้เดียวตั่วลูกพี่เก็บเป็นแล้ว สิบ่ได้ไต่ไฟเก็บบ่ล่ะ มีแต่ดอกจูม พู้นน่ะ มีแต่ดอกกำลังจูมกำลังออก เก็บบ่แล้วดอกเต็มป่าเลย สิได้พอแหละเต็มยาม มัน กินแต่ก็กินบ่เหลือแล้วเต็มยาม สิพอแล้วเบิ่งทรง พรานเนตรไล่หนีมา ไปเหยียบเห็ดปวกเขาหมุนเบิดเขาเลยบ่ให้อยู่นำ ก็เลยมาจอบกระรอก ไปลาบจักโต ให้พรานเนตรเก็บอยู่ผู้เดียว เก็บบ่แล้วดอกเบิ่งทรงหลายโพด เห็ดเกิดหลาย เอาเต็มยามก็พอ บ่หลายดอกมันสิมืด แล้วจอบกระรอกท่าเขาตั่ว เต็มป่าเนาะเห็ดก็ได้ ย่างไปเหยียบแตกมวยไป เดี๋ยวเก็บแล้วเบิ่งกัน ว่าสิหลายได้หลายปานใดว่า ยามเหลือพู้นล่ะ ได้จอบกระรอกเอากระรอกจักตัวหนึ่งก็พอละ พอได้ลาบ ได้เห็ดปวกยามหนึ่ง มื้อนี้ เต็มยามพอลอ ได้หมู่ใหญ่เลย กำลังตูม กำลังเกิด ได้อยู่ยามหนึ่งพอดีล่ะหมานเห็ดปวก พันเห็ดปวกเนาะ มาห่างตุนในเห็ดปวกสิพยายามตุนเด้บัดนี้ พยายามตุนกันบัดนี้ พรานเนตรย้านเขาเห็นเห็ดปวก บ่กล้ามานำ ลัดลงไปทางอื่นแล้ว ย้านเขารู้หม้องเห็ดปวกออก บ่กล้ามาเลย เลยมายามผู้เดียว เออกันว่าสิมานบ่ ตุน แต่กระรอกก็ได้ตัวหนึ่ง เบิ่งตุนสิได้อีกบ่ หาหมานเติมกัน รถไถดันไกลโพดจักถือบ่ถือบุเบิ่งก่อน ตื่นรถไถบ่กล้ามาเด้บัดนี้ คิดว่าว่า บ่กล้ามา มื้อเช้าค่อยมายาม หาได้สองหลัง เบิ่งอีกหลังหนึ่งก่อน ตื่นรถไถรถไถดันทาง ห่างกับทาง จะถือว่าถือดอก สองหลัง บ่ถือเลย หาไว้ละมื้อเช้าค่อยสิมายาม มื้อเช้าเบิ่งไหมสองหลัง เกตทางอยู่ไกลโพดห่างไกลทาง ก็เลย บ่ถืก มันย้านรถไถเสียงรถไถ พู้นพานเนตร ยืนอยู่พู้นย้านเขาฟ้ามองเห็ดปวกบ่กล้ามา เขาเลิก งานแล้วค่อยลงมา ย้านเขารู้หม้อง ห่างตุนก็ได้สองหลังหนึ่ง พอเห็ดปวกก่อนก็เลยบ่ได้ห่าง ก็เลยเก็บเห็ดปวก หาได้สองหลัง แต่ว่าถือดอก คลิปนี้ไว้เลยครับคลิปหน้า ใส่เบิ่งไม่ดอกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ รังสรรค์แชแนลนะครับ พอเป็นกำลังใจให้นะครับ คลิปนี้ก็ไว้ครับ เพราะว่าได้เห็ดปวกแล้ว นะครับ สวัสดีครับ